เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเช่นเคยครับ วันนี้อยู่กับผมครับ Cat Order ท่านผู้ชมกำลังรับชมเกมอยู่ในตอนนี้นะครับ ชื่อว่า Princess Connect Re Dive ครับผมมา วันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครฮะที่ผมมาแนะนำอีกทุกท่านนะฮะสำหรับสายฟรีหรือว่าใครที่ยัง ยังไม่มีหรือว่าเข้ามาเล่นแล้ว หรือว่ามีแล้ว หรือว่าอาจจะยังไม่รู้ข้อมูลอะไรบางอย่าง หรือว่าตัวนี้ควรปั้นไหมหรือไม่ควรปั้นนะฮะ รับรองว่าคลิปนี้มีคำตอบครับมา วันนี้เป็นชิซุรุฮะตัวนี้เลย ชิซุรุของเรานะฮะ เป็นตัวละครด้านหน้านะฮะ โจมตีด้านหน้า นี่แถบหน้าเลย มาดูกันนะครับว่าวันนี้ชิซุรุของผมนี่สามารถลงอะไรได้บ้างแล้ว ลงอะไรดีบ้างนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนฮะว่า status ของนางมีอะไรบ้าง อ่า ตอนนี้ชิซุรุของผมนะฮะ เป็นสามดาวนะฮะ สามดาวเลย แล้วผมก็เพิ่งได้มาเมื่อคลิปก่อนๆนี่เอง แต่ผมไม่ได้อัดลง แล้วก็ตอนนี้นางก็อยู่ rank แปดแล้ว ของก็ได้ประมาณนี้เต็มอยู่นะ ในสามช่องอยู่ rank แปด ตาม patch นี้เลยฮะ ส่วนเลเวลก็ เจ็ดสิบห้า ครับ ตอนนี้ค่าพลังอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้า นะครับผม โอเค แล้วก็มาดูที่ skill กันดีกว่าฮะ Crusher Punish ครับผม คำอธิบาย skill บอกว่าทำ damage กายภาพสูงแก่ศัตรูตรงหน้าหนึ่งตนนะฮะ สร้าง barrier ดูดซับกายภาพให้ตนเองนะครับผม แล้วก็ effect skill เขาบอกว่า damage กายภาพ หนึ่งหมื่นสามร้อยเก้าสิบสาม นะฮะ ใส่ศัตรูตัวเดียวใช้ barrier ดูดซับ damage กายภาพ เจ็ดร้อยหกสิบ เนี่ยฮะ เป็นตัวกันกายภาพแบบค่อนข้างที่จะปานกลางนะฮะ ก็ถือว่า ก็ถือว่าใช้ได้นะ เดี๋ยวผมจะไปลงทั้ง อารีน่า ทั้ง dungeon แล้วก็ลงทั้งอะไรนะ เดี๋ยวผมจำไม่ได้ ลงอะไรกันนึง อ่ะ เดี๋ยวผมไปลงให้หมดนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะลงให้ดูเอาชิซุรุไป สำหรับใครที่ยังตัดสินใจว่าชิซุรุนี่ควรปั้นดีไหม หรือว่าเอาไปลงในสถานการณ์ไหนอาจจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านก็ได้ครับที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ โอเค ต่อไปเป็น Set Heal นะครับผม คำอธิบาย skill บอกว่าฟื้นฟู เอช พี เพื่อนที่มี เอช พี น้อยที่สุดหนึ่งตน ปานกลางครับผม Effect skill ฟื้นฟู เอช พี สองพันห้าร้อยเจ็ด ให้เพื่อนคนเดียว ก็ถือว่าเป็นสายด้านหน้าที่ก็มี healing ไปในตัวด้วย ถ้าเปรียบกับถ้าเปรียบกับเปโกลินนะฮะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ แต่ช่วงแรกๆผมใช้เปโกลินมากกว่าที่จะลงบอสนะฮะ แต่ว่าเปโกลินจะมี skill นี้ฮะ เมื่อเริ่มต่อสู้นะฮะ เพิ่มค่า เอช พี สูงสุดแก่ตนเองปานกลาง แล้วก็เพิ่ม เอช พี ตนเองสูงสุด ห้าพันเจ็ดร้อย แต่เปโกลินจะยืนได้นานกว่าเนาะ แต่ว่า damage เปโกลินจะไม่ค่อยจัดเท่าชิซุรุนะ ผมว่านะ เท่าที่ความรู้สึกผมนะฮะ เพราะว่าเปโกลินผมก็สี่ดาวแล้ว แล้วก็ไปดูอีก skill ดีกว่า เปรียบเทียบไปทีละตัวแล้วกันเนาะ โอเค Protection นะฮะ อธิบาย skill บอกว่าสร้าง barrier ป้องกันกายภาพแก่เพื่อนรอบตนเองนะฮะ Effect skill บอกว่าใช้ barrier ให้ damage กายภาพไร้ผล สี่ร้อยห้าสิบหก ฮะ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมลองจัดทีมแบบผมนะ มันจะมีชิซุรุอ่าหนึ่งละ มาโฮ มาโฮจะมี skill นี้อ่ามาโฮมาโฮอ่า Darkness นะครับผมทำให้ศัตรูที่อยู่ตำแหน่งที่สองจากด้านหน้านะฮะติดสถานะมืดบอดทำให้ศัตรูมืดบอดเท่ากับว่าศัตรูจะตีมิดตลอดไง ตีมิดตีมิดตีมิด ulti มาบางทีติดติดสถานะนี้อยู่ก็ต้องติดมิดเหมือนกัน ก็คือว่านับนะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะจัดลองจัดทีมนี้อยู่ว่ามันจะ work ไหม อ่าไปไปต่อดีกว่าเนาะ ถึง skill ไหนละ อืมแล้วนี่ อี เอ็กซ์ skill พี่สาว power นี่น้องนางเป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อพี่สาวอะใช้คำว่าพี่สาวเวลาเปิดได้นางมาอยู่หลบหลังพี่สาวประมาณนี้ <laughs> คำอธิบาย skill บอกว่าเมื่อเริ่มต่อสู้นะฮะเพิ่มพลังป้องกันกายภาพตนเองปานกลางแล้วก็ effect skill บอกว่าเพิ่มพลังป้องกันกายภาพของตนเองอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสองเป็นตัวที่แบบ กันกายภาพจ๋าๆเลยฮะ กันกายภาพเน้นๆเลยแล้วก็ตอนนี้เพิ่มดาวอืมเพิ่มไม่ได้แล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบผมยังไม่ได้เก็บนางเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรอีกไหม อืม ข้อมูล skill อ่าอ่าตรงนี้เลยบอกว่า ระดับความสนิทอยู่ที่หนึ่ง แล้วก็พลังโจมตีกายภาพอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ป้องกันกายภาพ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เอช พี หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับสามดาวนะ rank แปด ครับผมหลบหลีกสามฟื้นฟู เอช พี อัตโนมัติ เจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับผม แล้วก็อะไรบ้างเอ่ย ดูดูด เอช พี แปดเปอร์เซ็นต์ อัตราฟื้นฟูเป็นศูนย์แม่นยำเป็นศูนย์นะฮะ แล้วก็ค่าพลัง เจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้า โจมตีเวทไม่มีเลยป้องกันเวท เก้าร้อยสี่ ไม่ใช่สิ เก้าสิบสี่ คิริคอนกายภาพ สิบ นะฮะแล้วก็คิริคอนเวทก็ไม่มีเหมือนกันฟื้นฟู ที พี อัตโนมัติ เจ็ดสิบ นะฮะแล้วก็ฟื้นฟูอัตราการ เพิ่มค่าฟื้นฟู สิบ แล้วก็อัตราลดการใช้ ที พี ศูนย์ ก็คือว่ารายละเอียดแรงก็ ก็ถือว่า อยู่ในส่วนที่ จัดจ้านอยู่นะใช่ไหมพี่สาว
いい子いい子。お姉ちゃんに
เขาบอกว่ากายภาพพี่สาวเพื่อนจากการโจมตีกายภาพที่กองหน้า
全部任せていいんだよ。
skill สร้าง barrier ทำให้การโจมตีกายภาพไร้ผล ป้องกันทุกคนกลาง barrier ดูดซับการโจมตีกายภาพให้ตนให้ตนสู้กับศัตรูกองหน้า เป็นตัวด้านหน้าที่จะทำ damage เหมือนกันนะ damage นางก็ค่อนข้างที่จะแรงเหมือนกันไป เดี๋ยวผมจะจัดทีมเลยแล้วกันเนาะ มาฮะอันดับแรกที่เราจะไปลงก็คือ Battle Arena เดี๋ยวเราไปลอง Battle Arena กันก่อนเนาะ ไป Battle Arena มาดูกันว่า ว่าเราจะจัดทีมได้แบบไหนบ้างส่วนมากที่เราจะเจอจะเป็นน้องพุดดิ้งนะฮะน้องพุดดิ้งจะกันกายภาพค่อนข้างที่จะ จ้าจ๋าเลยนางมี skill ติดตัวที่แบบกันกายภาพนะแต่ว่าผมจะลอง จัดทีมแบบนี้ดูนะเดี๋ยวลอง เอ่อเดี๋ยวลองตั้งปาร์ตี้ดู อ่ะปาร์ตี้หลักๆของผมก็มีมาโฮอ่าแล้วก็ คายุริแล้วก็ อ่าอะไรนะ <laughs> จำไม่ได้น้องแมวอ่ะมาโคโตะแล้วก็จุน ทีมป้องกันผม อืมโอเค ทีมป้องกันผม damage โดยรวมแล้วผมอยู่ที่ สี่หมื่นเหรอ ถ้าเปลี่ยนเป็นมันก็น่าจะลดลงไปนะ แต่ต้องดูเลเวลด้วยนะฮะ เลเวลฝั่งตรงข้ามอาจจะสูงกว่าเราก็ได้ เนี่ยฮะ เจ็ดสิบห้า ถ้า เจ็ดสิบห้า เท่ากันก็น่าจะไหวอยู่ แต่ผมอยากขึ้นไป หนึ่งพัน ละ เดี๋ยวผมหาตี้ก่อน หาตี้ไหนก็ได้ฮะ ที่ที่ไม่ต้องเจอน้องมิยาโกะ ผมบอกไว้เลย มิยาโกะเป็นตัวที่แบบมันแพ้เวทก็จริงอะแต่ทีมผม ยังขาดเวทหลายตัวเลยดิ มิยาโกะเต็มไปหมดเลย มิยาโกะสามดาว มิยาโกะสองดาว โอ้โห เขาเอามาค้ำกัน โอเค ผมว่าทีมนี้น่าจะไหวนะ เขาอยู่ที่ สามพันเก้า ไม่ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ สามหมื่น เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวก่อน ผมลองจัดทีมก่อน มาโฮ เอาออก ออก แล้วก็ ชิซุรุ ส่วนตัวแท้งนี่ผมอยากได้เป็นจุนนะ ก็ขอเป็นจุนสามดาวน่าจะไหวอยู่ฮะ ตัว damage ด้านหลังอีกสักตัว ผมว่าน่าจะเป็น เอ่อ ไม่ไม่สิ แท้งสองอะ ผมให้มิยาโกะสองดาวผมมา โอ้โห มิยาโกะสองดาว มิยาโกะสองดาวได้อะไรวะเนี่ย แล้วก็เอาเป็น เอ่อ เอาเป็นยุยได้ไหม อ่ะ ยุยได้สามพันสามหมื่นเจ็ด ไม่พออยู่ดีฮะ ยังไงน่าจะเจ็บอยู่ อืม ถ้าโดนมาโคโตะฟาดจะตายไหมเนี่ย ก็มีส่วนนะ แต่เขาค่อนข้างที่จะเป็นกายภาพหมดเลยทีมเขา ห่างกันเยอะอยู่นะ แต่ก็ไปลองฮะ เนี่ยฮะ ผมอยากจัดทีมลองจัดทีมแบบนี้ดู ไป ไปลองดีกว่าเนาะ ไป สักตาหนึ่ง มาฮะ มาดูดีกว่า ดูกันแบบช้าๆดีกว่า ไม่ต้องรีบ ได้ไหม น้องพุดดิ้งผมเจ็บนะ ขนาดกันกายภาพเนี่ยสองดาวเอง ผมกำลังปั้นน้องพุดดิ้งอยู่ แต่ว่าน้องพุดดิ้งได้ออก skill ก่อนนะ โอเค พุดดิ้งได้ออก skill ก่อนก็คงจะดีเหมือนกันนะ รอพี่สาวเราก่อน ชิซุรุ เนี่ยกันกายภาพเห็นไหม เนี่ยติดสถานะกันกายภาพ แต่ก็ไปอยู่ดี โอ้โห จุนขอได้ buff ก่อน มา ต่อไปเป็นจุนผมยืนอยู่ ฟันตัวหลังเรา นี่ค่อนข้างที่จะเสียเปรียบเลยนะ ที่ผมไม่เอาทามากิมาเมื่อกี้ ปกติทีมผมจะต้องมีทามากิไง ทามากิเป็นตัวที่อยู่ใน ใน rank อารีนาแบบดีมากอะติดมิดฮะ เป็นไง กันกายภาพนะ เมื่อกี้มาโคโตะฟันกายภาพเต็มที่ แล้วก็ติดอ่า มาโฮมาโฮอ่า darkness ด้วย ทำให้เหมือน เนี่ยฮะติดติดฟันไปด้วย มาดูพี่สาวเรา อือหือ สี่พันหนึ่ง ก็ถือว่าแรงอยู่นะฟันจุนแล้วก็ buff กายภาพด้วย เข้าไหม พันสี่เบาอยู่กายภาพกันกายภาพ กันกายภาพยังไง ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้ตายแน่นอน <laughs> ทีมนี้ ทีมนี้ลองดูนะฮะลองทีมนี้ดู เดี๋ยวผมจะไปจัดทีมจริงๆผมไม่ใช่แบบนี้ไง
お姉ちゃんが守るよ。
ยังยืนได้อยู่นะ ก็คือว่าลุ้นเอาโอ้โหดองไปแล้ว <laughs> พี่สาวเราดองไปแล้วฮะ ทีมเขาไม่ต้องทั้งตัวเลย โอเคก็ประมาณนี้เนาะอารีน่าอย่าทำนะฮะทีมนี้ <laughs> ทีมกันกายภาพเนี่ยผมคิดว่ามันต้องมีตัวกันกายภาพได้ดีกว่ากว่านี้มากอะ่ะ เพราะตอนนี้ damage มันห่างกันเยอะเกินไป นะฮะ แล้วก็ อืม เลเวลแปดสิบคนนี้คนล่างสุดเนี่ย เลเวลตรงนี้มันก็ห่างกันเกินไปฮะ เหมือนเหมือนเหมือนตัวเขาจะไม่ค่อยค่อยโหดเท่าไหร่นะสอง ยูริสองดาวมาโฮสามดาวจิกะ แล้วก็คูกะแล้วก็น้องพุดดิ้ง เป็นตัวที่แบบว่า คือเขาไม่เน้นชนะฮะเขาเน้นดึงเวลาทีมนี้ ที่ผมคิดนะ คือเขาดึงให้อ่า ยุยุกะปะคุกะนี่แหละอ่าทำการ provoke หรือว่าดึงดึงดึงเกมไว้จนกว่าเวลาจะหมดเงี้ยสุดท้ายเขาก็ชนะอยู่ดี เนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกแบบหนึ่งดีกว่าเนาะจะเป็นยังไง มา Princess Arena จะเป็นยังไงเนาะ แต้มผมอยู่ที่ สามหมื่น น่าจะไหวอยู่นะ กับทีมเดี๋ยวเราต้องหาทีมดีๆก่อนฮะ มาฮะ ผมว่าผมน่าจะเจอแล้วล่ะ อ่าคุณริวนะฮะนี่ตรงนี้เลยระดับเขาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด อ่าด่านแรกของเขาฮะทีมแรกของเขาปาร์ตี้แรกเป็น สามหมื่นแปดพัน ผมน่าจะเจ็บ นะฮะน่าจะล้มน่าผมน่าจะโดนทีมนี้เก็บ แล้วก็ปาร์ตี้ที่สองเขาผมว่าน่าผมน่าจะรอดนะ แล้วก็ปาร์ตี้ที่สามเขาผมว่าน่าน่าจะรอดเช่นกันเดี๋ยวไปลองดูกันนะครับเนาะไปปาร์ตี้ที่สามปาร์ตี้แรกเราฮะ เป็นจูเนียเซตนี้เลยปาร์ตี้แรกเราโอเคปาร์ตี้แรกเราก็ประมาณนี้ส่วนปาร์ตี้ที่สองเราอยู่นี่ ปาร์ตี้ที่สองเรากับเขานี่มีชิซุรุด้วยคือเอาชิซุรุกับอ่า น้องพุดดิ้งเรามา กัน damage กายภาพกันนั่นเลยเนี่ย combo เนี่ย เป็นตัวที่กัน damage กายภาพแล้วมีน้องกระรอกด้วยเพิ่ม damage กายภาพทีมอีกแล้วก็มีจิกะคอย heal คือว่าเจ๋งอยู่นะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมจะแก้ทางไงดีวะ อ๋อเขามีกายภาพผมต้องการตัวเวทอะ เดี๋ยวปาร์ตี้แรก ผมต้องถอดน้องน้องแคลออก เอาแคล เอาแคลออกจากตรงนี้ แล้วก็เอานี้ออกจากตรงนี้ เพื่อที่จะให้ตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้ตัวแคลมาอยู่นี้ เพื่อจะเป็น damage เวท อ่ะ เรามีการเวทด้วย น่าจะไหวอยู่ ไป ส่วนปาร์ตี้ที่สามเรา ชิซุรุเราฮะ ตัวเด่นเราอยู่ตรงนี้นะ ปาร์ตี้ที่สาม น่าจะชิวๆอยู่ปาร์ตี้ที่สาม แต่ผมมองว่าเขาก็มีทีมเวท ตัวนี้เร่ง speed อืมจิต้า จิต้าเป็นตัวหน้าฟันแรงมาก โอเคมา ลองดูกันฮะ ไม่รู้ว่าจะแพ้หรือจะชนะ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้คลิปของผม หรือว่าช่องผมได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไป ด่านแรกเป็นไง ด่านแรกเป็นไง ไหวไหม ขอผ่านด่านแรกไปละ อ่ะ เร็วๆ โอ้ย ยุยจุนเรานอนแล้ว จุนเขาได้พักก่อน อ่าโอเค เก็บตัวหลังไปทำเมื่อกี้ แต่ก็โดนอยู่ดี เฟสแรกไม่ค่อยได้หวังอะไรฮะ อืม แรงอยู่ อย่าให้ชื่อ โอ้โห โดนต่อยซะ จิกะมาฮิวช้าไปฮะ ในจังหวะนี้จิกะฮิวช้าไป โอเค ยังไงก็รู้แล้วว่าทีมแรกเจ็บ อ่ะ ตามที่คาดไว้เลย มาทีมที่สอง ต้องหวังพึ่งทีมที่สองอ่ะ ถ้าถ้าทีมที่สองพังก็จบเหมือนกัน ลองลุ้นทีมที่สองแล้วกันนะฮะ ลองลุ้นทีมที่สองเนาะ อุ้ยมาโคโตะเจ็บฮะ ค่อนข้างแย่นะว่าโดนการกายภาพ คือผมไม่มีตัวเวทแรงๆด้วยไง ผมพยายามเปิดหาตัวเวทแรงๆอยู่ มีแค่น้องแคลคนเดียวนะตอนนี้ สองดาวเอง
準備完了よ。
โอเคกันเวทมา
聖なる盾よ。
ให้บัฟกันเวทก่อน อืม พุดดิ้ง แต่ว่าเปโกลินเราก็ค่อนข้างจะถึกอยู่นะ โอ้โห ยังดีนะยังฟันเข้า โอเค เฮ้ย โดนไหม ดีนะมีกันเวทไม่แรงเท่าไหร่ แคลอันตีไป แป้ง คือถ้ามันไม่โดน ถ้าไม่โดน เอ่อ ตัวแท้งเขาก่อนนะ จบผมว่า ต้องหวังเพิ่งกับทีมสองฮะ แต่ดูแล้วทีมสองจะแย่ อื้อหือ โดนชิซุรุฟันไปหนึ่งที เปโกลินยังยืนอยู่นะ โอ้ทีมนั้นได้บัฟอีกแล้ว ไม่ไหวแล้วผม น่าจะเจ็บอะ
準備完了よ。
บัฟหน่อย
聖なる盾よ。
อือหือ ลุ้นฮะ ลุ้นให้เปโกลินยืนนานๆ โอเค อันติไป โอ้ แต่เขาก็ยังยืนอยู่ โอ้ เรียบร้อย เขากันกายภาพคอมโบนี้ แคล ไม่เข้าฮะ น่าจะโดนนะ ครั้งที่สองเนี่ย
あなたの力を。
อือหือ
優雅に行きますわ。
<laughs> เจ็บฮะ
メルヘンガーデン。
เจ็บฮะ เซตนี้ โอเค พัดไปอีกหนึ่งที อู่สามพัน
嫌よ。
ก็ถือว่าถึกอยู่นะ โดนนะฮะ <laughs> โดนจริงๆด้วย
しまへん。
ถ้าแพ้สองทีก็จบแล้วไง ไม่ถึงเกมที่สามเลย ก็นั่นนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาลงให้ใหม่ เดี๋ยวเราไปลงอันอื่นกันก่อนดีกว่าเนาะ โอเค dungeon เดี๋ยวเราไปลง dungeon กันบ้าง ระดับ very hard เลยปะ มาฮะ เช่นเคยฮะ เดี๋ยวผมจะลงไปเรื่อยก่อน พอถึงบอสเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีเนาะ ทีมหลักๆที่ผมจะจัดไปตอนแรกเลยก็ เช่นเคยฮะ เอาเปโกลิน ทามากิ แล้วก็เอาชิซุซุซุรุไปก็ได้อยู่นะ กายภาพ อืม เอาจิกะไปคอยฮิวไหม ได้อยู่ ถ้าไม่เอาจิกะ ผมว่าจะเอาเป็นมาโฮะกับยุยก็เอาไปอันนั้นได้อยู่ โอเค อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็น เป็น เป็น เป็นตัวซับ ไม่ต้องคิดมาก โอเค ไป ยังไงก็เดี๋ยวรอดูตรงบอสแล้วกันนะครับผม โอเคครับ มา เราถึงบอสกันแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เช่นเคยครับ บอส very hard ซากโบราณสถาน ชะง่อนผานะฮะ มาจัดทีมเลยแล้วกันเนาะ อืม เซตเราก็จะมีหลักๆเลย จุน ยุย แล้วก็มาโฮะอยู่ไหน มาโฮะ แล้วก็ขาดไม่ได้ฮะ ชิซุรุ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็นี่เลย กันไม่ได้ฮะ กันเวทเรา ไป เริ่มดีกว่า ก็เช่นเคยครับ ไม่ต้องกด auto นะ บอส very hard ค่อยๆลงไป นี่ buff กายภาพ buff กันกายภาพได้อยู่ พยายามนับรอบให้ดีนะฮะ บอสตัวนี้ค่อนข้างที่จะโหดมากเลย สำหรับมือใหม่ที่มาลงใหม่ๆอาจจะพลาดได้นะฮะ ที่อาจจะบอกว่ามันยาก buff ก่อน โอเค
準備完了よ。
buff กันเวทมา
聖なる盾よ。
แล้วก็ให้ชิซุรุฟันไป ห้าพัน ให้เป็น damage ไปฮะ อุ๊บ ช็อตมาแล้ว แล้วก็ฮิวเลือดไปฮะ วนอยู่อย่างนี้ตลอดฮะ พยายามนับรอบไปดีก็พอ แล้วก็มาโฮะอาทิไป สำหรับใครที่ไม่มีมาโฮะนะฮะ ไปพยายามหาตัวที่แบบ อ่า เป็น healing สองมานะฮะ สองตัวเพื่อจะมาลงบอส very hard ไม่งั้นยากฮะ ค่อนข้างที่จะลำบาก โห พูดเยอะ พูดเยอะลืมนับรอบเลย อืม น่าจะได้อยู่ รอบนี้เจ็บไหม ติดใบก่อน แย่แล้วฮะ ผมลืมนับรอบ โอเค ได้อยู่ อยู่ขึ้นมา นะฮะ ดูเวลาด้วยนะฮะ สิบ สิบ สิบวิละ คือรอบถัดไปยังไม่ต้อง buff นะฮะ ให้ติดอยู่งี้ก่อน โอเค แล้วก็พยายามนับรอบดีๆนะ สำหรับมือใหม่นะฮะหรือว่าใครที่ยังไม่ผ่านด่าน Very Hard นะ สำหรับคลิปที่แล้วผมก็มีอยู่นะวิธีการลง Very Hard สำหรับของอ่ายูคาริอ่ะเพื่อที่ผมลงไว้ อย่าลืมไปดูกันนะฮะ โอเคมารอบที่สอง เมื่อกี้ให้จุน buff ก่อน โอเค อืมอืม ยิงมือมา เดี๋ยวนะ อ่ะให้โอเนจังฟันไป อ่ะติดใบมาแล้ว อู้ติดใบแล้วช็อตเร็วด้วย เนี่ยเนี่ยบางทีบอสมันมีเซอร์ไพรส์นะผมบอกไว้ก่อน บอสมันชอบเซอร์ไพรส์เรา <laughs> พยายามนับรอบไปดีนะฮะบางทีมัน cooldown มันเร็วเกินไป ได้ยังมายังอ่ะใบละ พอปลดใบปุ๊บ buff เนี่ยนะฮะอ่ะปลดใบละ พยายาม buff ตัวแท้งเราก่อน โอเค buff ทิ้งให้ครบแล้วก็ให้ให้มาโฮเพิ่ม damage ไปเอ้ยเพิ่ม ที พี ไปฮะ แล้วก็รอ โอเคเบาลงแล้วก็ฮิวขึ้นมา เต็มเหมือนเดิมฮะ เป็นไง ครึ่งหลอดแล้ว ใบมาอีกแล้ว จะทันไหม โอเค ปึ๊บ ไม่น่าทันฮะ รอบถัดไปน่าจะน่าจะผ่าละ โอเค เนี่ยรอบถัดไปหลังจากปล่อย damage กายภาพลงมาผมว่าน่าจะผ่าแล้วล่ะ
次はもっと頑張らない。
มา ไม่ผ่านลงใหม่ได้ฮะแต่ขอแค่ตัวละครเราอย่าตายก็พอ มา เอาคีน่าจะผ่าละ buff ก่อน อืม
みお姉ちゃんの本気だよ。セイクリッドパニッシュ。
นี่ผ่ายิงด้วยเห็นไหม แล้วก็ buff ก่อน ให้ตัวแท้งเรายืนนานๆไว้แล้วก็ฮิวเลือดขึ้นมา
みんなを癒して。
โอเค แล้วก็เพิ่ม ที พี ใหม่ฮะ วนไป ปึ้ง อือหือ บึ๊บแล้วก็ฟันไปที หกพันสี่แล้ว ใบยังขอใบยัง บัฟจุนก่อน ใบยังขอใบยัง อือหือช็อตลืมนับ นี่ฮะอย่าพยายามลืมนับแบบผมนะ ลืมนับทีโดนให้มันใบสองรอบ มีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว บอสมีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว ปึ้ง โอเค ให้จุน buff เข้าไปอีก น่าน่าจะมารอบนี้ น่าจะผ่าก่อน น่าจะผ่าก่อนจบเวลานะผมว่า ติดใบอีกแล้ว มาแน่ดอกนี้ผมว่า มาแน่นั่นไง โอเคในจังหวะนี้เพิ่มเลือดรอเลยฮะ โอเค แล้วก็ให้ชิซุรุฟันไป รอบหน้าน่าจะจบแล้วฮะ คือจุนจุนกับยูคาริไม่ต้อง buff แล้วนะเพราะว่าเอาไป buff รอบหน้าโอเค
守れなくて
ลงใหม่ได้ฮะ
ごめん。
ขอแค่ตัวละครอย่าตายก็พอพยายามเลี้ยงเลือดให้ดี ปึ๊บ เหมือนเดิม ทีมเดิม มา ต่อ
準備完了。行きます。
บัฟกันเวทก่อนน่าจะมา
準備完了よ。聖なる盾よ。
แล้วก็ให้จุดบัฟกันกายภาพกันเวทไว้
負けられない。
โอเค อืม มาโฮฮิวไป โอเค
優雅に行きますわ。メルヘンガーデン。
แล้วก็โอเนจังฟันไปอีกที
セイクリッドパニッシュ。
ใบมาใบมา เขาใบมาแล้ว พามาแล้ว อืม ไม่ถึงครึ่งหลอด ดีนะมีการเวท
癒して。あなたこの手で守る。
ทั้งกันเวททั้งกันกายภาพนะฮะ ตอนเนี้ย ชิซุรุกันกันกายภาพ แล้วก็ยูคาริกันเวท
もう大丈夫。
โอเค รอนับรอบก่อน อ่ะ ใบมาละ ใบมาแล้วจะปล่อยหมัดหนึ่งที
準備完了よ。聖なる盾よ。
ปั๊บ น่าจะตายแล้วนะ โอเค บัฟไปก่อน
メルヘン
อย่าประมาทนะฮะ โอเนจัง ปิดท้ายไปจ้า เรียบร้อย ก็มีประมาณนี้แหละฮะ ชิซุรุเรา แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดยังเปิดไปได้ หรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะปั้นนี้ดีไหม ชิซุรุเป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ เวลาเอาไปลงดันหรือว่าเอาไว้ เอ่อ อาจจะลง พี พี ก็ได้ แต่ก็ถือว่าไม่ได้จัดจ้านอะไรขนาดนั้นเนาะ สำหรับตัวละครตัวนี้ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มี เอ่อ เนี่ยฮะ ชิซุรุนะ ผมแนะนำให้เอาตัวนี้ไปแทน เปโกลินนะ เปโกลินถ้าขึ้นสามดาวแรกก็ถือว่ายืนได้เช่นกันนะ ไม่ใช่ว่าจะ อ่า ยืนอะไรไม่ได้เลย เนี่ยฮะ ตอนแรกที่ผมยังไม่มีชิซุรุผมก็เอาเปโกลินนี่แหละไป เพราะว่าเปโกลินเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะสมดุลเนื่องจากว่าถ้าขึ้นแรงเจ็ดแล้วนะฮะ นี่จะมี skill ที่ฟื้นฟู ที พี ตัวเองได้อยู่ ค่อนข้างที่จะ อ่า ลงนานหน่อยแต่ว่า อ่า รับรองว่ายืนได้นะ แล้วก็อีกตัวแท้งอีกตัวหนึ่งที่ขาดไปได้เลยจุน แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีจุนนะ ตัวที่เราได้มาก็น่าจะเป็น อ่า นี่น่าจะเป็นเนี่ยฮะ อ่า นี่ฮะ น้องมิยาโกะเรา หรือน้องพุดดิ้งเรานี่เองฮะ อ่า น้องค่อนข้างที่จะกันกายภาพได้นะฮะ บอสก็มีโจมตีกายภาพด้วยนะฮะ นี่ฮะ เพิ่มพลังป้องกันกายภาพตัวเองปานกลางนะฮะ ลดพลังป้องกันกายภาพของตนเองอีกหนึ่งร้อยห้าสิบสองนะฮะ แล้วก็น้องมี healing ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีจุนนะฮะ ผมว่าน่าจะมีคนที่เปิดได้หลาย หลายๆคนที่น่าจะเปิดได้มิยาโกะแล้ว ยังไงก็ลองไป คลิปนี้ไปประกอบการพิจารณาดูนะครับว่าสมควรที่จะปั้นตัวนี้หรือไม่ หรือว่าควรที่จะหาตัวอื่นปั้นไปก่อนไหม หรือว่าท่านผู้ชมจะเอาตัวไหนไปลงอะไรก่อน เอ๊ะ อันนี้คืออะไร อ๋อ อัพแรงได้แล้ว เดี๋ยวขออัพก่อน โอ้ไม่ใช่ ไอเทมเต็ม อึ๊บ ตอนนี้ผมขาดแคลนตัวทีมเวทมากเลยฮะ ตอนนี้ มีเวทอยู่ตัวเดียวเอง ฮ่าแย่จัง เปิดก็ไม่ได้สักที โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์แบบไหนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมติดตามช่องของเราไปอีกนานๆนะครับผม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่าควรจะปั้นตัวนี้ดีไหม ผม ผมแนะนำเลยครับว่าควรปั้นนะฮะ เป็นตัวที่สำคัญจริงๆ ในการลงดันหาของอะไรประมาณนี้เนาะ ยังไงก็วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายเหมียว บ๊ายบาย